สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมเนาะจ้าสวัสดีทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางฮานอยมัดรวมวันที่5เดือน12วันจันทร์เนาะจ้ากับแนวทางของแอดจอยพารวยตามเคยจ้า สำหรับผลสรุปฮานอยของวันที่10วันที่4เดือน12จ้าเด่นอยู่ที่451ผลจะนอยเฉพาะกิจบนออก817 17เข่าตัวเน้นเต็มเต็มตรงตรงเนาะจะนอยเฉพาะกิจเด้งบน17จ้ามาตรงตรง เด่น1รุด1เด้งจ้า2ตัวล่างเฉพาะกิจออก53 53เข่ากันไปตรงตรงตัวเน้นอีกเต็มเต็มเนาะจ้านอยเฉพาะกิจเด้ง บนล่างเนาะจ้าเด่นหารุดหาเด้งจ้า นอยเฉพาะกิจนี่ปังเนาะจ้าเด้งบนล่างกันเลยทีเดียวเนาะจ้าตรงตรงจ้าสำหรับนอยพิเศษ374 74เข้าไปที่47ตัวเน้นเต็มเต็มเนาะจ้านอยเฉพาะกิจเด้งนอยพิเศษเนาะจ้าเด้งบนจ้า74เด้ง47ตัวเน้นเต็มเต็มเด่น4รูด4เด้งจ้าล่างออก63รูดไปเนาะจ้า สำหรับนอยปกติรูดไปเนาะจ้า02807 28เนาะจ้าให้48 58 18มา28เนาะจ้าสำหรับหน่วยปกติรูดไปสำหรับหน่วย VIP จะบนออก291 91เข้าไปที่19เนาะจ้าแต่ว่าบอแมนตัวเน้นเนาะจ้าสำหรับหน่วย VIP เนาะจ้าเด้งจ้าเด้งบน VIP 2ตัวล่างออก96รูดไปเนาะจ้า ยินดีกับพี่น้อง FC ที่ตามฮานอยกับแอดจอยเนาะจ้ามื้อนี้เข้า3น้อยเนาะจ้าน้อยเฉพาะกิจบนล่างแล้วก็น้อยพิเศษแล้วก็น้อย VIP จ้า3น้อยเต็มๆจ้ามื้อนี้เดี๋ยวมาต่อกันของวันที่5กันเลยเนาะจ้า สำหรับฮานอยมื้อนี้เนาะจ้าสำหรับคลิปนี้ ดูไว้เป็นแนวทางเนาะจ้าสถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันเนาะจ้าผิดพลาดหมดแอดจอยต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบจังคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้า เข้ามาแล้วอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะจ้าขอคนละไลค์ขอคนละแชร์ขอคนละหนึ่งติดตามเนาะจ้าเป็นไปได้ก็กดกระดิ่งไว้ด้วยเนาะจ้าเพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่ แอดจอยลงให้พี่น้อง FC เนาะจ้ามื้อนี้เด่นอยู่ที่473 4มี45มื้อนี้ก็มารอลุ้นกันต่อเนาะจ้าเมื่อวานนี้เข้า3น้อยเนาะจ้า ฮานอยช่วงนี้กำลังอยู่ในช่วง ปรับทางใหม่เนาะจ้า 41ฮานอยมื้อนี้แอดจอยตัดออกไปหลายตัวอยู่เด้อนี่พี่น้อง FC จ้ะ42 47 40มื้อนี้แอดจอยตัดออกจ้ะสำหรับเด่น4รูด4เด่น7รูด7มี73 75 78 79 72เด่น7รูด7ที่แอดจอยตัดออกก็คือ71กับ70โอ้โหมื้อนี้ตัดออกหลายตัวอยู่เนาะจ้ะสำหรับเด่น3รูด3มี30แม่นบ่34จ้ะ34 35 38 39 31สำหรับเด่น3รูด3ที่แอดจอยตัดออกคือ30กับ32โอ้โหมื้อนี้เนาะตัดออกเพียบเลยสำหรับสุด3ตัวจะ438 731เนาะ731จ้ะแล้วก็342ชุดเด่นจ้า4 7 3สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้าสุด3ตัวจะ7 3 1 3 4 2มักตัวใดชอบตัวใดก็นำไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้า38 39 72 75 73 48 41 42นี่คือฮานอยของวันที่5ประมาณนี้ตามนี้เลยเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบจังคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้าบ่มีการบังคับกันแต่อย่างใดเนาะขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าเข้าตัวใดแบบใดก็สามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปสู่แอดจอยฟังได้เลยเนาะจ้าแอดจอยสิได้มีกำลังใจแล้วก็อยู่กับพี่น้อง FC ต่อไปแบบดนๆเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า